สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับผมสมศักดิ์ครับ เป็นผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิต ในการถ่ายทำวันนี้นะครับผมจะพามาชม สวนกล้วยน้ำว้า สวนกล้วยน้ำว้าที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับ เป็นสวนกล้วยน้ำว้าของ คุณพ่อสนอง ครับซึ่งเป็นพ่อของผมนะครับ ผมที่มีตัวตนอยู่ บนภพโลกแล้วก็อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ สวนกล้วยที่เห็นอยู่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ เกษตรผสมผสานแปลงใหญ่นะฮะ เกษตรผสมผสานแปลงใหญ่ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผม
ของไอ้หมู่บ้าน
ใช้พื้นที่ เป็น2ส่วนครับ ส่วนที่1คือ25ไร่ ส่วนที่2เป็น50ไร่ฮะ รวมกันก็สักประมาณ70ไร่ครับ แยกเป็น2ที่นะครับ ผมแปลงที่กำลังจะถ่ายทำอยู่เนี่ย พื้นที่25ไร่ครับ พื้นที่25ไร่เนี่ยแบ่งออกเป็น ปศุสัตว์ เกี่ยวกับ ปศุสัตว์ทาง สัตว์ ประมาณ7ไร่ครับใน ของ ฟาร์มหมูฮะ แล้วก็อีกสักประมาณ3ไร่เนี่ยจะเป็นบ่อปลา แล้วก็ ประมาณ13ไร่ก็จะเป็นสวนกล้วย สวนกล้วยเนี่ยจะใช้พื้นที่13ไร่นะ แล้วก็อีกประมาณ3ไร่เนี่ยก็จะเป็นสวนมะม่วง แต่ที่พามาชมนี้เป็นสวนกล้วยครับ เดี๋ยวคุณพ่อของผมนะฮะจะเป็นผู้ ถ่ายทอดหรือเล่าให้ฟังผมก็ จะเป็นผู้ ถ่ายทำ เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับผมลองเข้ามาชมกันเลยครับผมนี่ที่เห็นอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับ ผม คุณพ่อผมเดี๋ยวลองไป ถามว่า พ่อชื่ออะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อลองแนะนำก่อนครับผมพ่อเปิดหมวกสักนิดนึงให้เห็นหน้าด้วยครับโอเคครับผม
สวัสดีครับ ผม นายสนองกลิ่นกลมอยู่ มะนาวหวานหมู่ 4อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ใกล้ๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยครับ ตอนนี้ผมสวนนี้ ผมทดลองปลูก มะลิอ่องนะครับ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง
มะลิอ่องแล้วก็อะไรปากช่องอะไร
นะ ปากช่อง50เนี่ย
ครับผม
นะตอนนี้ว่าผมก็ ลองทดลองดู
ครับ
นะว่า มันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าพอผมทดลองแล้วมันก็ กล้วยก็สมบูรณ์ดี
ครับก็ออกไปเห็นอย่างที่หน้าจอนี้ฮะ
นะ ก็ ออกเครือเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูครับ
เดี๋ยวพ่อผมจะพาไปชมนะครับผมอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ
เดี๋ยวเอาตรงวิธีการปลูกหน่อยฮะเพื่อจะเผื่อบุคคลใดสนใจหรือว่า สนใจในวิธีการปลูกที่พ่อผมปลูกนะฮะ
อันนี้นะช่วงที่ผมปลูกนะแต่
ตอน เริ่มแรกก่อนนะตอนเริ่มแรกก็คือ
ตอนที่เริ่มจะปลูกผม เริ่มแรกมันเป็นป่าอ้อยนะผมก็มารื้อเป็น มาทำเป็นสวนกล้วย นะ แล้วผมก็ใช้ รถไถไอ้แบบ ที่อะไรวะไอ้ไถร่องอ้อยอะนะ
ใช่
ไอ้ผานใหญ่ของที่ชักร่องอ้อยอะ
ตอน ครับเดี๋ยวตอนแรกไถก่อนนะครับไถแล้วก็ใช้รถไถนะครับไถเป็นร่องไถให้เป็นร่องใช่ไหมฮะ ครับ
แต่นี้พอไถเสร็จแล้วนะ ผมไม่ได้ใช้สายน้ำหยดนะครับ ผมใช้แบบผานชักร่องของรถไถที่ปลูกอ้อยแล้วก็มาชักร่อง แล้วก็เอาไมโครนะบุงกี50 คูณ 50อะมาจกแล้วก็ถึงมาปลูกครับ
โอเคเดี๋ยวผมสรุปสักให้ฟังสักหน่อยนะ
นะ
ตอนเริ่มแรกเลยก็คือไถพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็ใช้รถไถ ผานของชักร่องอ้อยครับมาดึงร่องให้เป็นร่องนะครับพอเป็นร่องปุ๊บก็ใช้แมคโครที่มีบุ้งกี่แมคโครตัวเล็กที่มีบุ้งกี่ขนาด50 เซนนะฮะจกลงไปที่ขุดลงไปในพื้นที่โคนกล้วยอย่างนี้นะครับขุดหลุมเขาเรียกว่าขุดหลุมโคนกล้วยอย่างนี้ ขุดหลุมด้วยบุ้งกี่แมคโครนะฮะ หลังจากนั้นก็นำหน่อกล้วย ลงปลูก
ใช่ใช่
นำหน่อกล้วยลงปลูก หน่อเดียวใช่ไหมพ่อ
หน่อเดียวหน่อเดียว
ครับหนึ่งหลุมคือหนึ่งหน่อครับผมแล้วก็จากวันปลูกมาถึงวันนี้ได้อายุกี่เดือนแล้วพ่อ
มันชนขวบพอดีนะลงน้ำตาลปิดเนี่ยมันจะได้กี่เดือน8-9 เดือนนะมั้ง
อ๋อก็ประมาณนะใช่ว่าประมาณ8-9 เดือนถึง10 เดือนประมาณนี้นะไม่ได้เป็นที่ แน่นอนนะคือประมาณใช้คำว่าประมาณ ก็ จะเห็นอย่างที่อยู่ใน หน้าจอขณะนี้เดี๋ยวพ่อลองพาเดินเข้าไปชม เดินไป
มาขอ จะพาเดินชมครับ
นี่
เอา
เดี๋ยวนี่กำลังกำตอนนี้นะครับกำลังตกเครือครับ หน่อที่เป็นหน่อแรกที่ปลูกลงไปนะครับกำลังตกเครือลงมาแทบจะทุกหลุมนะฮะจำนวนที่พ่อปลูกไปเท่าไหร่นะพ่อในแปลงนี้
200 ไอ้127 ต้น
127 ต้นครับ ปลูกห่างกันก็ประมาณสัก
4 เมตร 50
4 เมตร 50 คูณ
4 เมตรคูณ4 เมตร 50
4 เมตรคูณ4 เมตร 50นะครับความกว้าง แล้วก็นี่เดี๋ยวดูเครือนี้นะครับนี่ นี่ถือว่าแก่แล้วนี่พร้อมจะตัดได้แล้วเนี่ย ทีนี้ผมอยากให้ดูตรงโคนหน่อยครับ ตรงโคนเนี่ยการปลูกของพ่อผมเนี่ยครับ พ่อผมปลูกคือ ปลูกแล้วไม่ได้ตัดหน่อไม่ได้ตัดหน่อ เอาไว้1 ปีนี้เอาไว้ทุกหน่อเลยใช่ไหมพ่อ
ประมาณไม่ต่ำกว่าไม่เกิน7 ต้น ต่อหนึ่งหลุม
เดี๋ยวดูครับเนี่ย
นี่อันนี้มันเพิ่งเริ่มขยายออก
แล้วก็คาดว่า ผมคาดว่านะ จาก นี่ครับต่อแม่เรียกว่าต่อแม่ต่อพ่อนะครับว่า ออกเครือแล้ว พร้อมที่จะตัดนะฮะ แล้วก็ เครือที่2 3 4ครับคือจะออกพร้อมๆกันเลยครับนี่1นี่2 3
3 ต้นนะ3 4 ต้น
4คาดว่าครั้งต่อไปในอีกสักประมาณ 2-3 เดือนจะตกทีเดียว3เครือเลยครับ แทบจะทุก
ทุกกอ
หลุมเลยครับแทบจะทุกหลุมเลยนะครับผม ในรอบที่2เนี่ย กล้วยจะตก หลุมหนึ่งประมาณกอหนึ่งประมาณ2 ถึง 3 เครือถึง4 เครือนะครับ ไม่ใช่วิธีการปลูกคือไม่ได้ปลูกแบบ1หลุม1หน่อแล้วก็รื้อแล้วก็ปลูกใหม่อย่างนั้นนะคือปลูกทีเดียวแล้วก็จนกว่ากล้วยจะโทรมยกแปลงอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวพ่อพาไปดูครับ ในระหว่างแปลงก็จะปลูกฟักทองครับช่วงรอระหว่างกล้วยโตแล้วก็ณปัจจุบันกล้วยโตแล้วนะจะเก็บผลผลิตแล้วก็ยังมีฟักทองอยู่ครับ นี่เครือใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวเข้าไปดูเครือนี้ครับ ประมาณสัก12 11 12 หวีครับ แล้วก็ตอที่2 3 4นี้น่าจะเครือใหญ่กว่าตอ
ต้นแรกเพราะว่าไอ้ต้นแรกไม่ค่อยสมบูรณ์ไง
กอเพาะตอแม่ครับผม พอพาเดินชมอีกครับ5-6 หวีก็มีนะครับ
นี่เขาปลูกสองต้นใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้สองต้น
อ๋ออันนี้หลุมเดียวใส่ทีเดียว2ต้นนะครับผมนี่หลุมนี้
ที่ ใช่มันจะเป็นลักษณะนี้
แล้วก็ตก2เครือพร้อมกันครับ นั่นอยู่นู่นทางตรงนู้นเครือหนึ่งครับแล้วก็อยู่ตรงนี้เครือนึงครับ อันนี้หลุมเดียว2ต้นครับ
ถ้าปลูกต้นเดียวนะลูกจะสมบูรณ์ดีกว่าปลูกสองครับนะ
นี่ 2ไหมนี่2ป่ะ
ถ้าต้นเดียวนะจะสมบูรณ์ต้นเดียว
ทำไมตก2อันพร้อมกัน
อันนี้ก็สองเหมือนกัน
อันนี้ก็2ครับนี่ดูนี่ออก ประมาณ8หวีตกทีเดียวซ้ายขวาเลยครับ1หลุม2ต้น แล้วตกเครือพร้อมกันครับ
ลองทดลองดูไงเพราะว่าเขาบอกว่าสองต้นมันจะได้ดีกันนี้ผมก็มาทดลองดูว่า
อันนี้เป็นทดลอง
แล้วตัวเราเป็นเครือแล้วมันก็จะแตกต่างกัน
ครับเดี๋ยวไปเดินไปดูอีกครับ นั่นต้นต่ำๆนั่นก็มีนะ
ของเก่งนะ
หมอกทองครับ นี่ ออกเครืออยู่ต่ำๆนี่ ต้นนี้
เนี่ยกล้วยที่ไม่ค่อยสมบูรณ์
โอเค
กำลังตกเลย
แล้วก็ อันนี้กำลังตกอันนี้ตกเครือแล้วก็สุดปีครับ ถ้า ภาพโดยรวมครับผมถือว่า งามมากครับกล้วยทีนี้วิธีรดน้ำครับ วิธีรดน้ำเดี๋ยวพ่อลองเล่าวิธีรดน้ำ
ก็
น้ำที่รดเดี๋ยวผมขอบอกนะฮะน้ำที่รดเนี่ยเป็นน้ำจาก ทางด้านการเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงหมูนะฮะนำน้ำในบ่อนั้นนะมาสูบมาลด แล้ววิธีการสูบรดเนี่ยทำไงพ่อ
ก็วิธีการลดก็ใช้เครื่องครับเครื่องคูโบต้านะ11แรงปั่นใส่ท่อหน้าสี่เข้ามาแล้วก็มาปล่อยตามร่องกล้วยครับ นะ
ครับผม
ตอนนี้ว่าก็ประมาณ4วันตอนจะลด1ครั้ง
4 วันลด1 ครั้ง
ใช่
แล้วก็สูบแบบปล่อยเลย
สูบแล้วก็
สูบลาดเลย
สูบลาดเลย ปล่อยนะ ไม่ใช่ลาดแบบตามพื้นนะมันจะมีร่องอยู่นะ
ครับ เขาขุดเป็นร่องครับเป็นร่องสูบปล่อยหัวร่อง
มันจะมีร่องนะ
แล้วน้ำก็จะไหลตั้งแต่หัวลงไปท้ายเลย
ไหลจากหัวลงไปท้ายเลยครับ
ครับ โอเคครับผมอันนี้วิธีการรดน้ำ แล้วก็ออกมาให้เห็นอย่างที่ขณะถ่ายทำอยู่นะครับ ในส่วนนี้จะมีกล้วยหอมทองด้วยนะครับพ่อปลูกกล้วยหอมทองผสมไว้
เลยมาแล้วหอมทอง
แต่ว่าตัดไปก็จะเกือบหมดแล้วครับ
นี่หอมทอง
นี่เดี๋ยวไปดูหอมทองกันหน่อยครับผม มองไปในระยะไกล งามมากครับเครือสวยครับ
พอตัดไปเกือบหมดแล้ว
ตกเครือแทบทุกกอครับตอนนี้แทบจะทุกกอนะครับ แล้วก็
เป็นหอมทอง
นี่ครับหอมทอง มาปลูก แบบ นี่ตกเครือแล้วครับอีกฝั่งหนึ่งกำลังจะตกปีครับ กอเดียวก็
อันนี้นะครับปลูกพร้อมกับกล้วยน้ำว้าแต่ว่าหอมทองนี้ อัน มันจะเบากว่ากล้วยน้ำว้าครับเบาประมาณไม่ต่ำกว่า3 เดือน นะ2 หรือ 3 เดือนนี่แหละ ผมก็คำนวณเอานะครับ
เดี๋ยวไปทางโน้นก็ พาชม เนี่ยน้ำก็สูบใส่ร่องระหว่างกลางครับแล้วก็สูบใส่ระหว่าง ในร่องกล้วยด้วยครับ แล้วก็สูบใส่ระหว่างกลางแล้วก็สูบนี้จะมีความชุ่มชื้นครับ ไม่ใช่น้ำสปริงเกอร์ครับเป็นสูบลาดครับ ตกเครือกัน
ตกหมดทุกทับทุกหลุมนะ
อีกสักประมาณเดือนนี้พ่อจะเก็บผลผลิต เกือบหมดยกแปลงนะเนี่ยในรอบแรกที่ปลูก พ่อว่าไหม
อืมใช่ นี่ตอนนี้กล้วยก็เริ่มโตเริ่มแก่เยอะแล้ว
อ่ะนกคุ้ม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะจบการพาชมสวนกล้วย น้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องกับปักช่อง50นะครับปลูกผสมกันอยู่นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจหรือ สนใจในการปลูกกล้วยหรือ ชอบดูการปลูกกล้วยเพื่อความสุขเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ผมและพ่อผมจะจบการบันทึกการถ่ายทำ กล้วยน้ำว้าไว้นะตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวพ่อสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ก็
นี่นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับที่ว่าผู้ใดที่ได้ชมถ้าจะทำตามผมก็
<laughs>
ลองดูนะครับนะเผื่อจะประสบความสำเร็จอันนี้ผมเพียงทดลองดูนะครับ
ครับผม ครับผมลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ